แจ้งครับ
เป็นประเภทติดพิมพ์กันบ้างนะคะ ที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาอยู่ณช่วงเวลานี้จากวัดแจ้งค่ะ
The next candle procession is a large sticker imprint candle from Wat Jang. It is two point six meters high, two point six meters wide, and twelve meters long. In the first part, describes about the devil named Vasati riding his elephant to disturb the Lord Buddha. In the middle, describes about the Lord Buddha prayed under the tree. With his power, there were nagas built them up to protect the Lord Buddha from the sunlight and the rain. In the last part, described about the Buddha's biography in the part of Buddha Visantara or the Great Grant.
ต้นเทียนพรรษาวัดแจ้งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับสร้างเทียนวัดแจ้งได้เฮ็ดเป็นต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่เพื่อเฉลิมพระเกียรติในวาระเฉลิมพระชนมพรรษานะครับครบห้ารอบสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีรายละเอียดที่คุณปุ๋ยจะเว้าสู่ฟังจักหน่อยครับ
ในตอนหน้าสุดเลยนะคะดูได้จากภาพนี่น่าจะพอเดากันออกนะคะว่าเป็นพญามารนั่นเองค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพญามารวัสวัตตีค่ะขี่ช้างครีเมขละนะคะตามมาผจญพระพุทธองค์ค่ะโดยพระพุทธองค์ได้ตั้งปณิธานว่าเป็นอันขาดค่ะตอนกลางนั้นจะเป็นช่วงของการหลังจากตรัสรู้เจ็ดวันพระองค์ได้นั่งภาวนาที่ใต้ต้นมุจลินแล้วเกิดฝนใหญ่ตกลงมาอย่างหนักด้วยบุญบารมีนะคะก็มีพญานาคมาแผ่พังพานช่วยปกป้องลมและฝนให้นะคะตอนท้ายเป็นพุทธประวัติเวสสันดรชาดกค่ะ
Ladies and gentlemen, here we are going to see Prathom Wittaya School.